สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม
มาแล้วซิงเกิลใหม่จากหมอลำซำน้อยข้าวทิพย์ ธิดาดินกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าอยากลืมแฮงตื่มฮัก ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อเพลงว่าอยากลืมแฮงตื่มฮักนะคะ ตอนนี้ก็ฟังเพลงเต็มได้แล้วนะคะ แล้วก็ชม MV ได้แล้วทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ Official นะคะ อยากลืมแฮงตื่มฮักนะคะ เป็นภาษาอีสานเนาะนะคะ มีความหมายถ้าแปลเป็นกลางก็จะเป็นยิ่งอยากจะลืม ยิ่งคิดถึงมากขึ้น คนที่แต่งเพลงนี้นะคะ ก็จะเป็นอาจารย์ปิงปองค่ะ ซึ่งรู้จักกับพี่ไผ่พงศธรซึ่งเราเล่นละครด้วยกัน พี่ไผ่ก็เลยแนะนำนะคะ ให้แบบพี่ไผ่บอกว่ารู้จักอาจารย์ที่แต่งเพลงแนวอกหัก ก็เลยได้แนะนำอาจารย์ปิงปองให้ค่ะตอนที่ได้เนื้อมาก็ชอบค่ะ รู้สึกชอบค่ะ เพราะว่าทีแรกก็คุยกันแนวเพลงเนาะกับพี่ไผ่ว่าน่าจะมีเพลงที่เป็นแนวที่ความรักของคนสองคนที่จบลง จะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่แบบยังรักอยู่ยัง move on ไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคน ทั้งแบบยังสมัยยังรักกันใหม่ๆ เด็กๆอยู่วัยใสๆจนวัยทำงานก็ยังมีชีวิตของหลาย ๆ คนที่พบเจออยู่ค่ะร้องยากค่ะร้องยากทั้งเพลงค่ะ เพราะว่าเพลงนี้ค่อนข้างจะเป็นเพลงที่มีคีย์สูง ก็เลยจะใช้เวลาในการร้องนานหน่อยค่ะ
กี่รอบคะผ่านกี่รอบถึงผ่าน
น่าจะ2ชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงครึ่งสำหรับ MV ก็ได้พระเอกนางเอกที่แบบเป็นวัยใสๆมาเล่นให้ เพราะว่าข้าวทิพย์ก็อยากจะให้กลุ่มที่เป็นนักเรียนหรือว่ายังเป็นแบบวัยรุ่นอยู่เริ่มต้นมีความรัก อยากจะให้ได้ฟังเพลงนี้ เพราะว่ามันเป็นความรักของหลายเขาเรียกว่าหลายรุ่นค่ะ ก็เลยอยากจะให้แบบว่ากลุ่มนั้นได้ฟังแล้วก็อินด้วย ก็เลยเอานักแสดงที่แบบเป็นรุ่นน่ารักน่ารักใสๆมาเล่น ทุก ๆ เพลงที่ผ่านมาข้าวทิพย์เล่นเองหมดเลยนะคะ ก็เลยอยากจะให้แฟนๆได้ชมกับสิ่งใหม่ ๆ บ้างเสียงตอบรับดีมากค่ะ แฟนๆของข้าวทิพย์คือน่ารักมาก คอย support ข้าวทิพย์ทุกเรื่อง รวมถึงผลงานเพลง ไม่ว่าจะมีเพลงไหนออกมาก็จะมาคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็มาคอยชื่นชมเสมอเคียงข้างเสมอ ซึ่งขอบพระคุณมากๆเลยค่ะข้าวทิพย์ขอฝากผลงานเพลงใหม่เนเดอร์ค่ะนะคะ อยากลืมแฮงตื่มฮักนะคะ ตอนนี้ก็ฟังเพลงเต็มได้แล้วนะคะ รวมถึง MV นะคะ ทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ Official นะคะ
ไปค่ะ ตามไปหาชมหาฟังกันเยอะๆนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย